สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Knowledge เก้าสิบเก้า สาระง่ายๆ ใกล้ตัวคุณวันนี้ มีเทคโนโลยีสุดเจ๋งที่เข้ามาอยู่ในแม่กุญแจ ใช่แล้วค่ะ แม่กุญแจที่มีระบบล็อกในตัว ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน จากนี้ไปไม่ต้องพกลูกกุญแจให้วุ่นวาย ไม่ต้องจำรหัส เพียงมี Noke กุญแจอัจฉริยะ ล็อกได้โดยไม่ต้องใช้ลูกกุญแจ แค่มีสมาร์ทโฟนพร้อมสัญญาณบลูทูธเท่านั้น กุญแจอัจฉริยะ Noke มาจากคำว่า No Key ที่แปลว่าไม่ต้องใช้กุญแจนั่นเองค่ะ โดยผู้ใช้ต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน Noke ในสมาร์ทโฟนก่อน เพื่อทำการเชื่อมต่อและตั้งค่าต่างๆ โดยระบบการล็อกของ Noke นี้จะสามารถล็อกได้ถึง สอง ชั้นเชียวนะคะ Noke มีหลักการทำงานแสนสะดวกสบาย เมื่อไหร่ที่ต้องการจะใช้งาน เพียงแค่เปิดสัญญาณบลูทูธในสมาร์ทโฟนของเราเอาไว้ แล้วเพียงแค่อยู่ใกล้ๆแม่กุญแจ และกดบลูทูธในแม่กุญแจ จะทำการส่งสัญญาณไปที่แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ที่เราเซตค่าเอาไว้ มันก็จะปลดล็อกให้คุณทันทีค่ะ โดย Noke สามารถใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android เลยค่ะ ถ้าจำเป็นต้องให้ใครยืม Noke ไปใช้ก็ทำได้นะคะ เพราะ Noke จะมี Passkey ให้ สามารถนำไปใช้ได้หลายคนค่ะ แล้วถ้าสมาร์ทโฟนเกิดแบตหมดขึ้นมา เราจะทำยังไงล่ะทีนี้ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะ Noke จะให้เราตั้งรหัส Quick Click Code ไว้ตอนตั้งค่า ซึ่งเราสามารถปลดล็อกได้ตามรูปแบบที่เราตั้งไว้ค่ะ กุญแจอัจฉริยะ Noke สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือราวๆ สองพันแปดร้อย บาท ราคาไม่ถูกไม่แพงจนเกินไป ถ้าเทียบกับความปลอดภัยในทรัพย์สินที่เราหวงแหนค่ะ สนใจสั่งซื้อก็คลิกเข้าไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โนคี ดอท คอม จากนี้ไปการพกพวงกุญแจเยอะๆ เป็นพวงมาลัยจะไม่เกิดขึ้น รวมถึงไม่ต้องจำรหัสเพื่อปลดล็อกให้วุ่นวายค่ะ No key no problem กันน้ำ กันฝน กันลม กันแดด ได้แบบสบายๆ ไร้กังวลค่ะ
No key, no key, no problem.